เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ธรรมมีเหตุอันมรรคเบื้องสูงสามประหารเป็นไฉน จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ เว้นโมหะที่เกิดขึ้นในจิตตุปบาทนี้เสีย สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมมีเหตุอันมรรคเบื้องสูงสามประหาร จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะที่วิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโทมนัสสองดวง สภาวธรรมเหล่านี้ที่เป็นธรรมมีเหตุอันมรรคเบื้องสูงสามประหารก็มี ที่เป็นธรรมไม่มีเหตุอันมรรคเบื้องสูงสามไม่ประหารก็มี ธรรมไม่มีเหตุอันมรรคเบื้องสูงสามประหารเป็นไฉน จิตตุปบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิสี่ดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา โมหะที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ กุศลในภูมิสี่ วิบากในภูมิสี่ กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมไม่มีเหตุอันมรรคเบื้องสูงสามประหาร